ผมบอกไม่ให้คุณไปไง
นายมายุ่งอะไรด้วย นี่มันเรื่องของฉันกับพี่การนะ
ผมหรือเขา ถ้าคุณต้องเลือกว่าใครคนหนึ่งต้องหายไปจากชีวิตของคุณตลอดกาล คุณจะเลือกใครไว้ ถ้าคุณเลือกเขา ผมจะไป ผมจะไปจริงๆนะ
ก่อนหน้านี้ฉันก็อยู่ได้ ไม่เห็นจำเป็นต้องมีนายเลย
ใจ
พี่การ ไม่เหนื่อยเหรอคะทำงานมาทั้งวันแล้ว กลับไปพักดีกว่าไหม
งั้นไปบ้านพี่ไหม
ไม่ค่ะ คือ พรุ่งนี้ใจก็ต้องเข้าออฟฟิศแต่เช้า แล้วคืนนี้ก็ยังต้อง นั่งทำงานเช็คข้อมูลอีกอะค่ะ
เอางานไปตรวจบ้านพี่เถอะ
แน่ใจ คุณเลิกคบซ้อนได้แล้ว คุณจะเลือกใคร ผม หรือเขา
อะไรของนายเนี่ย พี่การอย่าไปฟังเขานะคะชอบพูดจาเพ้อเจ้อแบบนี้อยู่เรื่อยเลยอะ นายเมาปะเนี่ยกลับเข้าบ้านไปเลยไป
ผมทนไม่ไหวแล้ว ไหนคุณลองบอกมาสิ คุณอยู่ได้ไหมถ้าเกิดไม่มีผู้หญิงคนนี้
ถ้าผมอยู่ได้ แล้วมันยังไง
ผมอยู่ไม่ได้ถ้าเกิดไม่มีเธอ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณหลีกทางไปเถอะ
ที่คุณพูดแบบนี้ เพราะคุณมันเด็กไง ผมบอกให้นะ ไม่มีใครตายเพราะความรักหรอก คุณนั่นแหละที่ต้องหลีกทางไป และไปอยู่แบบคนที่เขาผิดหวัง ดูซิว่า ว่าคุณจะตายไหม ผมบอกให้เลยนะ ว่ามันยังไม่ถึงตายหรอก มันแค่เจ็บเท่านั้นแหละ ใจ ให้เขาออกไปเถอะ แล้วพรุ่งนี้เจอกันนะ ฝันดีจ้ะ
ไม่ทำอะไรของนายอ่ะเป็นบ้าไปแล้วเหรอ นายจะเอายังไงฮะ ไม่รู้แหละถ้านายยังทำแบบนี้อีกเราสองคนคงอยู่ด้วยกันไม่ได้
คุณจะไล่ผมจริงเหรอ
ใช่สิถ้านายทำตัวแบบนี้นะฉันจะไล่นายออกนอกบ้านไปเลยถ้านายยังขืนมาคอยบอกรักฉันมาคอยเกาะฉันอีกฉันจะไล่นายออกไปจริงๆด้วย